สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่หนึ่งการแข่งขัน หมากฮอสออนไลน์นะครับ ในแอปหมากฮอสขั้นเทพ กระดานที่หนึ่งเริ่มขึ้นนะครับ คู่แข่งเดินหลังผมเดินก่อนเป็นหมากสีน้ำตาลนะครับ เล่นเป็นทรงมาตรฐาน ว้าวกองโจรนะครับ โจรมาอย่างไวเลย เอาสมผสมด้วยผสมด้วย ผสมก็ขึ้นมานี่นะครับ ปกติจะขึ้นเจ็ดมาสิบเอ็ดนะถ้ารูปทรงนี้เอาไม่ใช่นี่ครับ ตั้งใจเลยตั้งใจเลยก็เดิน อืม ลองแทรกเข้าไปสิเขาจะหลบไหม เขาจะหลบเข้ามุมไหมอ่าต้องเข้าสิเนาะ ต้องเข้าต้องเข้าเราก็ขึ้นไปนี่นะครับ อ้าวตัดข้างเราแล้ว <laughs> เล่นงานเราแล้วนะครับ เล่นงานเราแล้วไปนี่เลย <coughs> มาตรฐานพบกองโจรนะครับมาตรฐานพบกองโจรทรงนี้ ขึ้นไปครับ ขึ้นมาแล้ว เอ๊ปกติมันจะร่มได้ไม่ใช่เหรอ เนาะ นี่ไงเห็นแล้วนะครับนี่ แล้วก็ยี่สิบสอง สิบเจ็ดนะครับ ยี่สิบสอง สิบเจ็ดแล้วก็สามสิบ ยี่สิบห้า อ่าแล้วก็สามสิบ ยี่สิบห้านะครับเสร็จแล้วก็สามเอ็ด ยี่สิบหกมันจะร่มสามต่อได้นะครับ ผมจำรูปตัวนี้ได้อยู่ สวยๆไปเลยนะครับ อันนี้เห็นกันสดๆนะครับว่าโดนร่ม <coughs> เสน่ห์ของหมากฮอสก็คือการโดดร่มนี่แหละครับ <laughs> การทิ้งร่มนี่แหละ อืม จับนี่ก่อนดักหน้าก่อน ทีนี้เราต้องควบคุมเราสามต่อสี่ เราต้อง ควบคุมสี่ตัวนี้ให้ได้ กันไม่ให้มาเข้าฮอสก่อน เริ่มต้นคือไล่ตัวนี้เข้ามุมก่อน ตัวหมายเลขสิบเก้านี่อันตรายที่สุด เพราะว่ามันจ่อจะถึงฮอตอยู่แล้วนะครับ เอาละทีนี้เขาเข้ามุมแล้ว ไล่อีกครั้งหนึ่งให้เข้าเข้ามุมสุดๆเลย เข้าไปแล้วนะครับ คราวนี้ไล่ตัวนี้นะครับไล่ตัวนี้ไป ตัวนี้ก็ต้องเข้าไม่เข้าก็โดนกินนะ <laughs> นะครับ ถ้าไม่เข้ามุมก็โดนกินหมายเลขเก้านะครับ หมายเลขเก้าเข้าไปแล้วทีนี้เราก็ ไปจับหมายเลข สิบสี่ดักไว้ก่อน ที่เหลือตัวนี้ก็จะมาเส้นเพื่อให้ตัวเองเข้าฮอตได้นะครับ เราก็ลงมานี่เลย อ่า ให้เขาฆ่าเลยครับให้เขาเส้นแล้วก็ให้เขาเข้าฮอตเลย เขามีทางเดียวด้วยนะตอนนี้มีทางเดียวด้วย อ่าเขาต้องทำวิธีนี้นะครับเพื่อพาตัวเองเข้าฮอตให้ได้ พอเข้าปุ๊บเราก็ยื่นเลย เรียบร้อยนะครับเกมนี้เสร็จเรา ชนะกองโจรได้ครับช็อตนี้สวยๆ นะครับเกมที่หนึ่งผ่านไปเกมที่สองครับ เกมที่สอง โอเค คราวนี้เขาขึ้นมาตรฐานบ้าง มาซะเร็วเลย ไปก่อนไปตรงนี้ ก็จะเป็นสกายแล็บไหมโอ้เป็นเตรียมพุ่งหัวนะครับ เป็นทรงเตรียมพุ่งหัว ผมไปนี่ทางนั้น ไปเป็นทรงสี่ตัวเรียงเลย ผมไม่แทรกนะครับ เขาเป็นเตรียมพุ่งหัว สี่ตัวเรียง แทรกขึ้นไปทีนี้ ให้เขาต่อออกมา พุ่งไหมพุ่งหรืออุด อุดนะครับอุดเป็นสามตัวเรียง งั้นเราก็ ขึ้น center ก่อน ยึดพื้นที่กลางกระดาน เอาละครับฉีกออกมา ยึดพื้นที่กลางกระดาน มาครับ มาแล้ว ตีฉากขึ้นไป ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ไหมเตรียมมายิงสองเรา ส่วนมากจะเดินแต้มนั้นเอ้าไม่เดินนะครับ ไขว้สลับกันกินคนละตัว เอ่อ กินหนึ่ง กินหนึ่งกินหนึ่ง กินหนึ่งตัว คู่แข่งคิดอยู่แป๊บหนึ่งนะครับ คู่แข่งยื่นให้กินทางนี้นะครับ เดินขึ้นมา เดินขึ้นมาแล้วเรา ปิดมุมไว้ก่อน ใจหนึ่งก็อยากต่อนะ สิบ สิบสี่ <laughs> แต่ผมว่าปิดมุมน่าจะสบายใจกว่า เอาแล้วคิดไม่รู้คิดถูกคิดผิดเลย ไปอย่างนี้ดีกว่าเนาะ อ่า กินคนละตัวไปอย่างนี้ดีกว่า สบายใจกว่า ขึ้นไปครับ อืม ขึ้นไปครับ ไปครับ ไปเลย อ่ะ คู่แข่งยอมแพ้ไปนะครับ สองเกมแรก สวัสดีครับ มาพบกับกระดานที่สามที่สี่นะครับ กระดานที่สามที่สี่ ของการเล่นหมากฮอสออนไลน์ ในแอปหมากฮอสขั้นเทพนะครับ คู่แข่งเหมือนจะเดินส่งห้าแต้ม ห้าแต้มตัดข้างซะด้วย เป็นทรงตัดข้างนะครับ ฉีกออกแนวห้าแต้ม ขึ้นไปครับ ต่อขึ้นมา ไปครับ ขึ้นมาทรงนี้บีบขึ้นไป มายี่สิบไหม มาหมายเลขยี่สิบ ดักไว้ ต่อไม่เอ่ย ไม่ต่อนะครับ ไม่เดินก้าวไปสิบสามงั้นผมพุ่งขึ้นไปเลย เตรียมไปบีบเข้าฮอตเลย เอาแล้วทีนี้คู่แข่งต่อแล้วนะครับ คู่แข่งต่อขึ้นมาทีนี้เราก็ ต่อทรงนี้ทีนี้ เราเล่นสองทรงนี้นะครับ ขจัดปัญหาไปเลย โอเค คู่แข่งลงมาทรงนี้ ขึ้นไป เอ่อเข้าฮอตไป เพราะว่าเขาฆ่าได้เขาฆ่าได้ไหมฆ่าได้แต่ว่าเขาเสียเปรียบนะครับนี่ครับ เขาเสียเปรียบนะครับเสียเปรียบ เสียเปรียบโดยดีเลย อ่านะครับ ต่อไปเป็นเกมที่สี่ครับผม เกมที่สี่ ว่าจะลองตัดหน้าดูเขาจะเดินให้ตัดหน้าไหม อ่ามาครับลองตัดหน้าดูเนาะ ตัดหน้าดู ไปครับ ขึ้นไปครับ ตัดหน้าสามตัวเรียงนะที่ผมเรียกนะ <laughs> ผมชอบเรียกว่าตัดหน้าทรงสามตัวเรียงนะครับ แล้วก็เส้นให้กินซะ แล้วก็ดักกินตรงนี้ เอาละเส้นมาแล้วทีนี้ ขึ้นมา ขึ้นไป ขึ้นไปครับตัวนี้ ขึ้นไปยึด center จะมากัดหางจะมากัดหางเรา ไปนี่ครับ จะมากัดหางเรา <coughs> ไปครับ จะมาต่อแล้วทีนี้ เราต่อก่อน แต่เกมนี้น่าจะออกเสมออยู่หรอกเกมนี้ ขึ้นไป กินคนละตัว ทีนี้ก็ ตัดหางเลยดีกว่าง่ายๆดี <laughs> เสมอไปเลยนะครับทีนี้ ไป ไปครับ เอาเสมอไว้ก่อน safe safe ก่อน เรียบร้อยครับเสมอไป ไม่แน่นอน สวัสดีครับมาดูเกมที่ห้าที่หกครับ ของการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์ในแอปหมากฮอสขั้นเทพ เกมที่ห้าที่หก คู่แข่งทำท่าจะเป็นโจร นั่นโจรมาแล้วนะครับ บีบไปก่อน เข้ามุมไหมเข้ามุมนะครับ เราอย่าเดินยี่สิบสี่สิบเก้านะเราจะโดนร่มนะครับ เราต้องเดินทรงนี้ก่อน มาแล้ว อืม ฉีกออกมา คู่แข่งเดินเป็นสามเหลี่ยมตัวนี้แทงเข้าไปครับ แทงเข้าไปเลยแล้วแต่จะกินไหน โอ้คนนี้กินมาแปลกเว้ย มานี่ครับขึ้นไป ขึ้นมาครับ ยี่สิบสามสิบแปดครับต่อไปเลย ต่อขึ้นไป ไปนี่ครับ เป็นแต้มที่สูสีมากเลยนะครับแต้มนี้ ไปครับ ต่อไว้ครับ ต่อไว้ต่อไว้ ลงมาเข้าฮอต ไปเข้าฮอต ลงมา ไป มานี่ ขึ้นไป ดักหน้าฮอตก่อน <laughs> ไม่ให้ฮอตออกได้นะครับ ไม่ให้ฮอตออกได้ ตอนนี้เข้ามาตรงนี้ ไปนี่ครับ เขาต้องมาเปิดทางฮอตตัวเองใช่แล้วเขามาเปิดทางฮอตตัวเอง เราลงไปเข้าฮอต เพิ่มอีกตัว เข้ามานี่แล้ว เราลงไป โบ๊ะตัวนี้เราก็เดิน เดินนี่เลยง่ายๆต่อฮอตเลย แค่นี้จบครับชนะแล้ว จับกินฟรีหนึ่งตัว กินไปทางนี้ กินมาทางนี้ เรียบร้อยครับ กระดานที่ห้าชนะนะครับ มากระดานที่หกครับ กระดานที่หก ไป โอเคครับ โอ้โดนสามง่ายๆเลยครับโอ้โหคู่แข่งรีบเกินไปไหม <laughs> แกเดินรีบเกินไปไหม โอ้แต่แกก็ได้ค่าฮอตแหละแต่มันก็ไม่โอเคครับ เป็นเกมที่ไม่โอเคเลยทีนี้ ผมหลุดเข้าฮอตเลยนะเนี่ย เรียบร้อยครับกระดานนี้คู่แข่งพลาดเร็วเกินไป ขอบคุณและสวัสดีท่านผู้ชมครับขอบคุณครับ